เรื่องราวที่หลายคนไม่ทราบของน้องเต้าหู้นะคะเน็ตไอดอลสาวชาวจีนที่เคยโด่งดังจากการทำคลิปสั่งอาหาร พูดเป็นภาษาไทยว่าเอาตู้หู้นะคะก็กลายเป็นไวรัลในสื่อสังคมออนไลน์ ล่าสุดนะคะ เธอออกมาเปิดเผยเรื่องราวก่อนที่จะมีรอยยิ้มอันสดใสแบบทุกวันนี้ เธอได้เล่าถึงแผลเป็นที่ถ่วงใจมานานกว่า ยี่สิบ ปี ล่าสุดเพจลุยจีนนะคะ ได้สรุปเนื้อหาจากเรื่องราวของน้องเต้าหู้นะคะ ไว้อย่างครบถ้วนและเข้าใจง่ายมากๆเลยค่ะแอดมินพี่ซอมบี้นะคะ ขอหยิบมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันนะคะ น้องเต้าหู้นะคะ เล่าว่าเธอเนี่ยคือเด็กที่เคยถูกแก๊งลักเด็กเอาไปขาย นี่คือความจริงที่เธอไม่เคยกล้าเล่าที่ไหนมาก่อน เป็นเวลาถึง ยี่สิบ ปี เพราะเธอกลัวคนอื่นจะหัวเราะหรือพูดถึงเธอในแง่ร้ายมาตลอด ซึ่งการที่เธอตัดสินใจมาพูดออกในครั้งนี้นะคะ เพราะว่าเธอเนี่ยเห็นข่าวของคุณพ่อชาวจีนคนหนึ่งที่ตามหาลูกสาวมานานถึง สิบเก้า ปี แล้วในที่สุดก็หากันจนเจอ ทำให้เธอรู้สึกตื้นตันมากๆ และคิดว่านี่ก็คงถึงเวลาแล้วที่เธอเองจะตามหาครอบครัวที่แท้จริงของเธอสักที ความทรงจำเกี่ยวกับครอบครัวที่แท้จริงที่เธอจำได้ บ้านเธอมีพ่อแม่พี่สาวสองคน พี่ชายหนึ่งคน เธอเป็นลูกคนสุดท้อง ถึงแม้ว่าเธอจะจำไม่ได้ว่าชื่อจริงของแต่ละคนชื่ออะไรบ้าง บ้านอยู่ไหน แต่เธอจำได้ดีนั่นก็คือพ่อแม่เนี่ยรักเธอมากๆ ตอนหลังจำได้ว่าพ่อกับแม่แยกทางกัน พ่อพาเธอซ้อนมอเตอร์ไซค์ไปไหนมาไหนด้วยกันตลอด จนวันหนึ่งนะคะ ไปที่ร้านขายทีวีแห่งหนึ่ง พ่อให้เธอเรียกคุณน้าคนหนึ่งที่ร้านนั้นว่ามามีนั่นก็คือแม่เลี้ยงของเธอ เธอจำได้ว่าแม่เลี้ยงเนี่ยรักเธอมากๆ มักจะซื้อกระโปรงรองเท้าสวยๆอะไรสวยๆให้เธอ เธอใส่กระโปรงสวยๆเต้นไปเต้นมาในร้านบ่อยๆ จนวันหนึ่งนะคะ ขณะที่เธอเนี่ยเล่นอยู่นอกร้าน มีคุณป้าคนหนึ่งค่ะ เป็นคนแปลกหน้านะคะ เข้ามาทักเธอว่าเดี๋ยวจะพาไปเล่นที่สนุกๆเอาไหมเดี๋ยวพาไป ด้วยความไร้เดียงสาของเด็กคนหนึ่งนะคะ เธอก็เลยขึ้นรถของป้าคนนั้นไป แล้วนั่นก็คือจุดเริ่มต้นของฝันร้ายของเธอ ป้าคนนั้นพาเธอไปยังที่ไกลๆ ไกลแบบไกลมากๆ ไปฝากไว้กับคนแปลกหน้าอีกคนหนึ่งนั่นก็คือจุดเปลี่ยนถ่าย ซึ่งเธอจำได้นะคะว่าที่นั่นเนี่ยมีเด็กเล็กๆเหมือนกับเธออีกหลายคน ไม่รู้ว่าตอนนี้เด็กเหล่านั้นจะเป็นยังไงบ้าง มีผู้ชายคนหนึ่งค่ะสนใจมาซื้อเธอไป ซึ่งก็คือพ่อเลี้ยงคนปัจจุบันของเธอ เธอจำได้ว่าพ่อเลี้ยงกับคนแปลกหน้าเนี่ยเขาได้คุยกันที่จุดเปลี่ยน ซึ่งน่าจะเป็นเพื่อนกัน คนแปลกหน้าคนนั้นนะคะ พาเธอไปที่สถานีรถไฟแห่งหนึ่ง แล้วก็ให้ยืนนิ่งๆ จากนั้นก็ถ่ายรูปให้เธอเพื่อส่งไปให้พ่อเลี้ยงซึ่งเป็นผู้ซื้อค่ะ ก่อนจะส่งตัวเธอเนี่ยขึ้นรถไฟไป ซึ่งภาพดังกล่าวนะคะ ภาพที่ขึ้นอยู่ตรงนี้อ่าเธอไปพบเข้าในอัลบั้มใน คิว คิว ของพ่อเลี้ยง แล้วก็แอบเซฟไว้มาเป็นเวลานานแล้ว คนแปลกหน้านะคะ ให้ลูกสาวตัวเองเนี่ยเป็นคนพาเธอนั่งรถไฟไป มาลงที่มณฑลเหอหนาน ตอนมาถึงเนี่ยเธอไม่ได้เจอกับพ่อเลี้ยงนะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยทำงานอยู่ต่างเมือง ทีนี้ผู้หญิงคนนั้นเขาก็เลยเอาเธอเนี่ยมาฝากไว้ที่บ้านของพี่สาวของพ่อเลี้ยงนั่นก็คือป้านะคะ แล้วลูกสาวของคนแปลกหน้าคนนั้นก็หายไป คุณป้าเนี่ยใช้เธอทำงานบ้านสารพัดแล้วก็ยังทำร้ายร่างกายด่าทอเธอบ่อยครั้ง แต่ถ้าเวลามีญาติหรือเพื่อนมาหาเนี่ยป้าก็จะพูดจากับเธอดีๆ แอบแอลอะเนาะแบบเหมือนพูดดีแค่ตอนที่มีคนมาหา แล้วก็มีการทำอาหารดีๆให้เธอร่วมโต๊ะด้วย อีกความทรงจำที่เธอจำได้ดีนะคะ ตอนที่อยู่ป้าบ้านป้าเนี่ยก็คือตอนประมาณ สี่ถึงห้า ขวบเธอฉี่รดที่นอนค่ะ สามีของป้าหรือที่เธอเรียกว่าลุงเนี่ยได้มีการล่วงละเมิดทางเพศพูดของเธอ แต่ว่าตัวน้องเต้าหู้เนี่ยไม่ได้บอกรายละเอียดอะไรมากไปกว่านี้นะคะ น้องได้บอกแค่ว่าน้องเนี่ยอยากหนีออกจากบ้าน อยากจะหนีมากแต่ก็กลัวไปหมดไม่กล้าบอกเรื่องที่ถูกล่วงละเมิดกับใคร เพราะว่าถ้าเกิดป้ารู้เนี่ยป้าตีตายแน่ๆน้องเต้าหู้เคยเล่าอีกด้วยนะคะว่าชีวิตช่วงวัยเด็กเนี่ยวัยวัยเด็กถึงวัยรุ่นนะคะ เธอพยายามคอตตอถึงสี่ครั้งแต่ก็ไม่สำเร็จ พ่อเลี้ยงนะคะมารับเธอไปอยู่ที่บ้านในเมือง เธอบอกว่าในสายตาของคนภายนอกเนี่ยพ่อเลี้ยงดูเป็นคนดีเป็นคนซื่อๆแต่ว่าลับหลังเนี่ยมีความรุนแรงแล้วก็เอาแต่ควบคุมบงการชีวิตเธอ และเธอก็มารู้ทีหลังนะคะ หลังจากอยู่กับพ่อเลี้ยงเนี่ยว่าที่พ่อเลี้ยงซื้อเธอมาเนี่ยเพราะว่าอยากจะให้เธอสอบเข้ามหาวิทยาลัยสูงๆแบบมหาลัยชิงหัวหรือม.ปักกิ่งอะไรอย่างนี้พ่อเลี้ยงจะได้ดูดีมีหน้ามีตาในหมู่ญาติๆเธอเกลียดพ่อเลี้ยงคนนี้มากๆเพราะเธอรู้ว่าเขาไม่ใช่พ่อที่แท้จริงของเธอ เธอเองนะคะผลการเรียนไม่ได้ดีมากพ่อเลี้ยงก็จะเอาแต่ด่าเอาแต่ว่าเรื่องผลการเรียนเนี่ยตลอดทั้งด่าทั้งทุบตีแบบวันเว้นวันเธอรู้สึกได้เลยว่าตอนนั้นเธอเนี่ยแบบเหมือนแบบมึนๆใจไม่ได้อยู่กับเนื้อกับตัวตลอดเวลาแม้แต่เพื่อนๆที่โรงเรียนก็ยังรู้ว่าพ่อเลี้ยงเนี่ยดุแล้วก็ตีบ่อยๆเคยมีบางครั้งโดนทุบโดนตีจนฉี่ราดเลยก็มีและมีอยู่วันหนึ่งนะคะเพื่อนบ้านที่เป็นผู้หญิงและอายุใกล้เคียงกับเธอเนี่ยมาขอนอนด้วยที่บ้านกลางดึกเธอรู้สึกว่ามีมือมาลูบคลำที่ส่วนล่างของร่างกายเธอเธอแอบเปิดตามองพบว่านั่นคือพ่อเลี้ยงค่ะพ่อเลี้ยงนี่คือกำลังแบบลวนลามเธออยู่โดยมีเพื่อนบ้านเนี่ยนอนอยู่ข้างๆแท้ๆตอนนั้นเธอกลัวนะคะอยากจะกรี๊ดมากๆแต่ก็ไม่กล้าทำอะไรก็ได้แต่แกล้งทำเป็นนอนดิ้นพลิกตัวไปพลิกตัวมาเพื่อให้พ่อเลี้ยงเนี่ยไม่ทำอะไรเธอ หลังจากเหตุการณ์นะคะที่ถูกลวนลามในวันนั้นเนี่ยเธอก็แอบหนีออกจากบ้านค่ะเธอจำได้ว่าเธอวิ่งไปไกลมากๆจนมาถึงที่คลองแห่งหนึ่งตัดสินใจว่าจะจบชีวิตตัวเองที่คลองแห่งนี้ ทำท่าเตรียมจะกระโดดแล้วนะแต่ก็มีคุณน้าใจดีคนหนึ่งค่ะมาจับแขนเธอไว้ไม่ให้โดดลงไปคุณน้าคนนั้นพาเธอไปที่บ้านทำให้เธอเนี่ยอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็ทำอาหารอร่อยๆให้เธอกินด้วยเป็นครั้งแรกที่เธอรับรู้ถึงความรักของแม่จากคุณน้าคนนั้นคุณน้าคนนั้นเนี่ยอยู่คนเดียวค่ะตั้งแต่นั้นมามีเธอนะคะเวลามีมีเวลาอะไรอย่างเงี้ยก็จะไปหาคุณน้าคนนั้นที่บ้านบ่อยๆเหมือนคุณน้าคนนั้นเนี่ยมันเป็นกำลังใจให้เธอมีชีวิตอยู่ต่อแต่เธอบอกว่าคุณน้าเนี่ยป่วยหนักจนต้องกินยาสุดท้ายผมร่วงหมดหัวเพราะว่าคุณน้าน่าจะเป็นมะเร็งนะคะเพราะไม่มีการทำคีโม แล้ววันหนึ่งนะคะน้องเลิกเรียนก็รีบไปหาคุณน้าเพื่อไปทานข้าวเย็นด้วยกันแต่พอเปิดประตูเข้าไปแล้วก็ไม่มีอาหารอยู่บนโต๊ะเหมือนเคยก็คือคุณน้าได้เสียชีวิตลงไปแล้วแอดมินคิดว่านี่น่าจะเป็น อีกเรื่องหนึ่งที่พลิกชีวิตน้องเลยก็ว่าได้เพราะว่าคุณน้าเนี่ยได้โอนบ้านที่เธอมาหาเป็นประจำเนี่ยไว้ให้เป็นมรดกกับเธอคุณน้าบอกว่าบ้านหลังนี้จะเป็นที่ให้เธออยู่ถ้าไม่มีที่ไปและเธอต้องเข้มแข็งต้องอดทนถ้าเธอสามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองแล้วขอให้หนีไปไกลๆออโรราบอกว่าตอนนี้เธออยู่ได้ด้วยตัวเองแล้วมีความสุขดี ภาพวัยเด็กที่เป็นเบาะแสเดียวที่โดนแก๊งลักเด็กถ่ายที่สถานีรถไฟนะคะชาวเน็ตชาวจีนเนี่ยก็ได้ช่วยกันสืบจนค้นพบว่าคือสถานีรถไฟที่กวางโจวจริงๆค่ะ หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะน้องเต้าหู้นะคะได้โพสต์คลิปล่าสุดที่เดินทางไปกวางโจวโดยเธอได้บอกว่าได้เข้าไปแจ้งความเรื่องโดนลักพาตัวในวัยเด็กที่สถานีตำรวจใกล้สถานีรถไฟดังกล่าวแล้วรวมถึงเข้าไปติดต่อที่ศูนย์ตามหาคนหายโดยได้เก็บเลือดนะคะเพื่อเอาไว้เป็นตัวอย่าง ดี เอ็น เอ ของเธอไปเทียบเคียงกับในระบบค้นหาคนคนหายนะคะถ้าเกิดว่าโชคดีพ่อแม่ของเธอเคยมาเก็บเลือดไว้กับศูนย์เธอก็อาจจะได้รู้ว่าพ่อแม่ที่แท้จริงของเธอเนี่ยคือใครอย่างเร็วสุดก็น่าจะทราบผลภายใน ห้าถึงเจ็ด วันแต่ว่าตัวน้องเองเนี่ยไม่ได้พูดถึงพ่อเลี้ยงแต่อย่างใดนะคะก็ติดต่ออยู่ไหมหรือขาดไปแล้วอะไรเงี้ยก็ไม่มีใครทราบทางด้านชาวเน็ตชาวจีนนะคะรวมถึงแฟนคลับชาวไทยที่ทราบเรื่องดังกล่าวก็แห่ให้กำลังใจกับน้องเต้าหู้นะคะแล้วก็ขอให้น้องเนี่ยได้พบกับครอบครัวที่แท้จริงโดยเร็วช่างเป็น ยี่สิบ ปีที่ยาวนานมากๆสำหรับหนึ่งคนที่ทุกข์ทรมานจากการถูกพรากจากพ่อแม่เหตุการณ์ที่ออโรราหรือว่าน้องเต้าหู้นะคะนำมาเล่าถือเป็นหนึ่งในหลายแสนเคสของคดีเด็กหายในจีนนะคะที่ในยุคหนึ่งพ่อแม่คนจีนทั่วประเทศจีนเลยต่างอกสั่นขวัญแขวนกลัวว่าลูกเล็กของตัวเองจะถูกแก๊งลักเด็กอุ้มไปทางแอดมินพี่ซอมบี้และทีมงาน เดอะไทเกอร์ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับน้องเต้าหู้นะคะขอให้น้องเนี่ยตามหาครอบครัวที่แท้จริงได้โดยเร็ววันค่ะ